สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายกิน ยายกินตาพ่องขนเขาดิพี่น้องเบิ่งฟอนเขา เบิ่งฟอนเขาพี่น้อง คุมลุมคิมลิมอยู่ เขานั่งเตี้ยคุมลุมคิมลิมอยู่พุ่นอ่ะมีแต่ฟอนใหญ่ๆ พุ่นอ่ะ ถ้าลูกน้องขนเขาอยู่มุมผุนย่างไปเบิ่งก่อนไปบายซอยก่อน ฝนเข่าส่งเมืดส่งคืมเนื้อฝนแต่ฝนตก อุดดีกับอีตาพ่อง ใส่หลายแถสิบ่ลมบ่รด <laughs> ขี่รถอีแตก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 รถใหญ่ลงว่าได้ดอก ซุ่มซุ่มให้หน้ากระเดยเป็นตะลมคือหยัง <laughs> เมียวะอีพ่อเอ้ยเมียวะอุดดี <laughs> มีแต่ฟอนใหญ่ๆฟอนเขา